สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสนำตัวกระเป๋าวิเศษ Sanrio มารีวิวให้ดูกันนะคะทำไมถึงเรียกว่าเป็นกระเป๋าวิเศษเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่ากระเป๋านะคะ คือมีอุปกรณ์อะไรมากมายเลยในกระเป๋าใบนี้เนาะ อันนี้เนี่ยเบสได้มานะคะ คือร้านชื่อว่า Barbie Roll Shop ทาง Facebook เนี่ยส่งมาให้เบสรีวิวนะคะ ก็มันจะมีคลิปที่เบสแบบเปิดกล่องแล้วก็รีวิวของที่ทางร้านส่งมาให้กล่องใหญ่เลยนะคะ อันนั้นก็ไปดูได้เนาะใครที่ไม่สะดวกที่จะไปซื้อของที่ช็อป Sanrio เองหรือว่าอยากจะได้ของ Sanrio ของแท้แต่ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน ร้านนี้มีขายนะคะ ก็เดี๋ยวปักพิกัดไว้ให้เลยเนาะโอเค ก็ลายที่เบสได้มานะคะ มีทั้งหมด 3 ลายด้วยกันเลยนะคะ โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะ ก็จะมีแบบลายแบบคุโรมินะคะ มีลาย Sanrio Characters นะคะ แล้วก็ลาย Cinnamon มันวิเศษยังไง เดี๋ยวเรามาแกะดูทีละอันกันเลยนะคะ เบสขอเริ่มจากตัว Sanrio Characters แล้วกันเนาะ เพราะว่าเขาก็จะเป็นตัวแบบ มีหลาย character เลยนะคะ แล้วก็กระเป๋าก็จะเป็นแบบสีชมพูนะ ตัววัสดุเขาเนี่ยมันเป็นผ้านะคะ เป็นผ้าเบสก็เรียกไม่ถูกว่าเป็นผ้าอะไรนะคะ แต่ก็เป็นผ้านะ แล้วก็มีสายเป็นสายแบบนี้นะคะ ดูค่อนข้างจะแข็งแรงสามารถนำกระเป๋าเนี่ยไปใส่พวกหนังสือหรือว่าแบบเป็นช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เขาก็จะมีซิปรูดด้วยตรงนี้ชึบออกมา เปิดออกมาเราจะพบกับของข้างในของเขาค่ะ ไม่ได้ธรรมดานะคะ อย่างแรกเลยค่ะที่เขาให้มาในถุงนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นนี่เห็นทุกคนเห็นไหมเป็น Sanrio Characters นะคะ เป็นหมอน เฮ้ย เป็นคอลเลกชันของยูนิคอร์นด้วยอะทุกคนน่ารักมากเลยอะคือเหมือนทุก character ของ Sanrio เนี่ยเขาก็จะเป็นยูนิคอร์นนะคะ เนี่ยอย่างอันเนี้ยเป็นชินามอนยูนิคอร์นเห็นปะ มีคิตตี้ยูนิคอร์นคุโรมิยูนิคอร์นนะคะ ปอมปอมยูนิคอร์นโปแชโกยูนิคอร์นไมเมยูนิคอร์นเต็มไปหมดเลย น่ารักมากๆเลย และต่อไปค่ะในกล่องของเขาไม่ใช่ในกล่องในถุงนะคะ เขาก็จะมีเป็นตัวนี่เป็นเหมือนกับผ้าขนหนูนะคะ เป็นไซส์ผ้าเช็ดหน้าเนอะโอ้อันนี้ก็ไว้ใช้นะคะเบสก็เป็นคนชอบพกผ้าเช็ดหน้าเหมือนกันนะคะ น่ารักมากอันนี้ก็จะเป็นรวม character นะคะ มีตัวอะไรบ้างมาดูกันสีชมพูมีโปชาโค Little Twin Star Hello Kitty นะคะ ปอมปอมปุริน อาชินามอนคุโรมิแล้วก็ My Melody นะ และชิ้นสุดท้ายค่ะที่มาในกล่องค่ะ เขาก็จะมาเป็นกระเป๋านะคะ เป็นกระเป๋าซิปแบบนี้เนาะเดี๋ยวเบสจะแกะให้ดูว่าเป็นยังไงนะ ทางไหนเอ่ยทางนี้ นี่ออกมาแล้วนะคะ เป็นกระเป๋าผ้า ก็เป็น feel เหมือนกับกระเป๋าที่เอาไว้แบบใส่เครื่องสำอางอะไรแบบนี้ได้นะคะ เป็นแบบนี้ แต่อย่างของเบนเนี่ย เบนมักจะใช้กระเป๋าเนี่ยใส่สายชาร์จอะค่ะ เวลาไปเที่ยวที่ไหนอะไรแบบนี้มันก็จะจัดระเบียบได้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นลายรวม character เลยเนาะ ส่วนกระเป๋าค่ะทุกคนข้างในเขาจะมีช่องให้อีกหนึ่งช่องนะคะ ช่องนี้เนี่ยก็สามารถที่จะแบบใส่ของได้เช่นเดียวกัน เฮ้ยเบลว่าอันเนี้ยคือคุ้มมากๆเลยนะ เบลเลือกที่จะหยิบอันเนี้ยมารีวิวก่อนเลยเพราะรู้สึกว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนที่คิดว่าแบบมันมีอะไรมากกว่ากระเป๋า แล้วก็ซื้ออันนึงเนี่ยมันคุ้มมากๆเลยนะคะ ลายต่อไปที่เบสเลือกที่จะมาแกะดูนะคะ ก็จะเป็นลายคุโรมิแล้วกันนะคะคุโรมิเนี่ยตัวกระเป๋าเขาก็จะเป็นสีม่วงเนาะแล้วก็จะมีแบบ character ต่างๆ อย่างที่เบสบอกนะคะ ว่าแบบเหมือนตอนแรกอะที่เบสไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วเบสก็เดาในคลิปว่าคิดว่าน่าจะเป็นหมอน เพราะว่ารู้สึกว่าตัวแคปชั่นตรงนี้ค่ะ ที่แบบมันสื่อไปถึงการนอนอะทั้ง3อันเลยก็มันน่าจะเป็นหมอนนะไม่น่าใช่แบบเป็นกระเป๋าเปล่าๆแล้วแบบแกะมาก็มีหมอนจริงๆด้วยแล้วก็จะมีแบบอุปกรณ์อื่นด้วยนะคะ เปิดออกมาคุโรมินะคะ ก็นี่ กระเป๋าเขาน่ารักมากทุกคนเป็นหน้าคุโรมิอ่ะคือเบสสามารถนำมาใส่พวกเครื่องเขียนอะไรพวกนี้นะคะ สามารถที่จะจัดกระเป๋าไปเรียนคุโรมิได้อีกหนึ่งคลิปเลย คือดีงามมากๆเลยนะคะ ร้านส่งมาแบบถูกใจมากๆเลยเนาะ แล้วก็ผ้าเช็ดหน้าของเขาค่ะ ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ ลายน่ารักอะ่ะ แล้วทุกคนคิดดูปกติแล้วอะ่ะ ผ้าเช็ดหน้า Sanrio แบบชิ้นหนึ่งก็แพงอยู่แล้วนะคะ และหมอนลายหมอนนะชอบมาก น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เนี่ยลายก็น่าจะได้เห็นกันตั้งแต่คลิปที่เบสแบบเปิดกล่องแล้วนะคะ โอ้ยน่ารักมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวแบบเอาไปวางที่เตียงเลยนะคะ อันสุดท้ายค่ะที่เบสจะเปิดรีวิวให้ดูกันนะคะ ก็จะเป็นลายสุดท้ายเป็นลายชินนามอนโอ้เลือกลายชินนามอนน่ารักมากเลยนะคะ เนี่ย เขาก็จะเป็นเหมือนกับชินนามอนแบบกินพวกอาหารต่างๆนะคะ เปิดออกมาดูของข้างในกันทุกคนอยากจะรู้แล้วเป็นยังไง นี่ค่ะโอ้โหที่ใส่ของเป็นลายหน้าชินนามอนแบบนี้นะคะโอ้ย เปิดวีชินนามอนนะคือมีของใช้แล้วแน่นอนอ่ะเอ้ยดีงามมากเลยนะคะ และผ้าเช็ดหน้าออกเป็นสีชมพูแบบนี้นะน่ารักมากเลย และก็อันนี้นะคะจะมีเป็นหมอนเนาะหมอนเขาก็จะเป็นแบบ cinnamon flower นะคะ หมอนนุ่มมากเลยอะ เออดีงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเบลขออนุญาตหยิบของแป๊บหนึ่งโอเค ก็ อันนี้นะคะทุกคนใครสนใจตรงนี้เนี่ยเบสยังไม่ได้เห็นในช็อป Sanrio นะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่ได้เดินดูนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยใครสนใจนะคะ ไปดูได้ที่ร้านชื่อว่า Barbie Roll Shop นะคะเขาก็จะเป็นสินค้า Sanrio น่ารักน่ารักเป็นของแท้ด้วยนะทุกคน คือดีงามมากๆเลยนะคะ ใครที่กำลังแบบว่าตามหาร้านออนไลน์นะคะสำหรับสั่งของ Sanrio เนาะก็ไปดูได้นะทุกคนดีมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้เบสกับเจ้ากระเป๋าสุดวิเศษเนี่ยจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ดูว่าเบสเนี่ยจะมารีวิวอะไรอีกค่ะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย